กลับมาแล้วนะครับคนดูเป็นใหญ่รายการที่ใจดีที่สุดในโลกครับผมช่วงที่3มาแล้วนะครับแล้วก็เราบอกแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนี้มาอยู่พร้อมกับใครเอ่ยพี่ไม้
โอ้โห Inne นะครับผม one of the 10 bands นะครับ
ค่ะ
ที่จะเล่นวันที่ 7 เดือน 7 นะครับ ที่ Scala Theater นะครับ for the big concert
ใช่ค่ะ มาพบกับเขาเลยดีกว่านะคะพี่ไม้ค่ะ
ได้ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ใช่ให้แนะนำตัวก่อนเลยดี
ขอแนะนำตัว
บี
กว่าค่ะ
ครับผม
มค่ะพิชราวิวัฒน์การนนท์ค่ะ
อ่า
ครับแพ็คครับวิริศพลกมลชัยนิชกุลครับ
ครับ
กีตาร์ครับผม
อือหือ
อืม
เบียร์ครับประสิทธิ์มูลเมืองครับ percussion ครับ
อืม
Excellent นะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
and of course MV ครับผมที่ทำให้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอพูดถึงคอนเซปต์ได้ไหมครับ
เกี่ยวกับอะไร
เป็นเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอก็เลยคิด
ค่ะ
อือหือ
กันว่าแต่ละคนก็เหมือน หมุนรอบตัวเองอยู่ในแต่ละวันนะคะจะมีเป็น
อ๋อ
part ของตัวเองแล้วก็สุดท้ายก็มารวมตัวกันก็คือเรามาดึงดูดกันด้วยดนตรีที่มาเจอกัน
อืม อ
อ๋อื
ม ความหมายดีลึกซึ้งลึกซึ้งนะคะ
เจ๋งเจ๋งภาพ
แล้วก็เข้าโครงการนี้มาได้ยังไงคะวง
ภาพสวยด้วยอืม
Inne
ก็Twitter เลยค่ะ Twitter ของ Channel V แล้วก็
อือหือ
อืม
บอกเพื่อนในวงว่าน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเหลืออีก2วันสุดท้ายก็เลย
อือหือ อือหือ
cover กันแบบรวดเร็วมากแล้วก็
อือหือ
รีบไปส่งให้ทัน6 โมงเย็นเงี้ยค่ะ
อ
ขนาดรวดเร็วยัง
ื
ผ่านเข้ารอบมาได้ถึงขนาด่นี้แสดงว่าสุดยอดมากจริงๆ
ม ใช แค่ 2 วันครับจริงๆครับ
อ่ะ
ส่งผิดที่นะ
มาส่ง Channel V
อ้าวเหรอ คะ
ผิดอ้าวผิดที่เหรอ
อ่ะ นั่งรอถึง 5 โมงเย็นแล้วก็พี่เขาบอกว่าไปอเด
แล้วทันไหมทันไหมคะทัน
อ้าว
ทันค่ะ
ทันใช่ปะอ๋อเจ๋งมากนะครับผม
โอ้โห โชคดีนะโชคเป็นของเรานะคะก็
แล้วก็เสน่ห์ของ Inne นะครับคืออะไร
อืม
พิเศษยังไงครับ
พิเศษกับวงอื่นยังไงโปรโมทเลย
อืม
คือเราพยายามที่จะทำเพลงไทยให้เป็นกลิ่นของเพลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
โอเค
คือเหมือน mix กันนั่นเอง
ใช่ครับ
อ๋อฟิวชั่นนะครับ
ฟิวชั่นค่ะ
อ
<laughs> ไม่เหืมือนวงอื่น
ม I see audio fusion นะครับเจ๋งมากนะครับ
อืม แล้วก็ภารกิจ3ภารกิจที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะผ่านไปได้ด้วยดีไหม
อือหือ อือหือ
ค่ะก็ดีค่ะตื่นเต้นดีสนุกด้วย
อือหือ
ค่ะ
อืม
อ๋อโอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับจะเล่นเพลงอะไรครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
วันนี้เป็นเพลงทำได้เพียงจากศิลปิน 25 Hour ค่ะ
อ๋อเจ๋งมากนะครับ
อืมก็ เดี๋ยวก็ได้ชมนะคะก็ยังไงก็ให้โปรโมทตัวเองนิดนึงว่าจะให้ช่วยเชียร์ยังไงกัน
ครับ
ค่ะก็พวกเราก็มี Facebook นะคะเป็นแฟนเพจ
อือหือ
ค่ะ
ก็พิมพ์ www.facebook.com/innefanclub นะคะ
อืม
Inne ก็ INNE นะคะแฟนคลับติดกันเลย
วู้ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเจอกับ Inne วันที่ 7 เดือน 7 นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
of course ที่ Scala Theater
ค่ะยังสามารถเข้าไปโหวตนะคะได้ที่
อืม
www.facebook.com นะคะ /it/it with Cornetto Thai นั่นเองค่ะ
ครับผม ใช่ครับ มีแค่ 2 วันนะครับรีบโหวตนะจ๊ะ
ค่ะก็ เป็นกำลังใจให้วง Inne ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้ of course let's check out a performance from Inne
ใช่ค่ะ ไปดูกันเลย
Yay!
นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลา ที่มันยังหมุนให้เราเข้าใจ มันตัดสิน ให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ยอมอยู่กับความจริง แต่จะไม่ทิ้งเรื่องราวที่ดี ฉันจะมีเธอไว้ในหัวใจ อยู่กับเวลา ที่ยังหมุนให้ก้าวต่อไป แม้ต้องเหงา สักเท่าไร ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดและยังเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือใน ใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ และไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงหมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือใน ใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ และไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ No, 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 no.